สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์แน่งน้อยนะคะ วันนี้มีรถใหม่มาลงค่ะ เป็นนิสสันคิก e-Power ใหม่ Gen สอง นะคะ เดี๋ยวแน่งน้อยจะพาไปชมค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ คันนี้เลยค่ะ Kicks e-Power ใหม่ของเรานะคะ คันนี้จะเป็นรุ่น Autech นะคะ สีน้ำเงินค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ค่ะ กระจังหน้าใหม่นะคะ ครอบไฟตัดหมอกค่ะ สวยงามมากเลย ด้านหน้านะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะ ทั้งไฟสูงแล้วก็ไฟต่ำเป็น Full แอล อี ดี นะคะ มีสัญลักษณ์ Autech อยู่ด้านหน้าด้วยค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ฝังอยู่ในโลโก้ค่ะ เดี๋ยวแน่งน้อยพาไปดูรอบคันนะคะ ด้านหลังค่ะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ล้อแม็กของเราก็เป็นสีดำนะคะ ภายในค่ะ เป็นเบาะหนังสีน้ำเงินนะคะ พวงมาลัยค่ะ แบบมัลติฟังก์ชันค่ะ มี Intelligent Cruise Control นะคะ สามารถจับระยะตามรถคันหน้าได้ด้วยนะคะ ล็อกความเร็วได้ค่ะ หน้าจอแบบสัมผัสนะคะ พร้อมกับ Nissan Connect ค่ะ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะคะ คันบังคับแบบไฟฟ้าค่ะ สวยงามเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารตอนหลังนะคะ กว้างขวางค่ะ นั่งสะดวกสบายมากเลยนะคะ พร้อมกับเข็มขัดนิรภัยค่ะ มีจุดชาร์จแบตให้นะคะ สองจุดค่ะ ฝาท้ายนะคะ เปิดได้กว้างนะคะ เดี๋ยวแน่งน้อยเปิดให้ดูค่ะ ค่ะ เบาะพับได้นะคะ สี่สิบหกสิบ ค่ะ กว้างขวางนะคะ และสำหรับโปรโมชั่นของเดือนนี้นะคะ พบกับดอกเบี้ยค่ะ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นานถึง สี่สิบแปด งวดเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจทดลองขับนะคะ หรือมาชมรถคันจริงค่ะ ก็มาได้ที่นิสสันอุตรดิตถ์ค่ะ มาหาแน่งน้อยนะคะ สวัสดีค่ะ